อรรถวิทย์สุดแสงครับหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับคอมพิวเตอร์เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีอิทธิพลกับชีวิตเราอย่างที่สุดนะไม่ว่าอะไรอะไรก็ตามเนี่ยก็จะเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ไปหมด แม้แต่ในชื่อภาควิชาชื่อศาสตร์ของเราวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ก็ยังมีคำว่าคอมพิวเตอร์อยู่ในชื่อด้วย ซึ่งมีไม่กี่ศาสตร์ไม่กี่แขนงที่จะมีชื่อของสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นชื่อของศาสตร์นะครับโดยปกติเนี่ยเวลาเราคุยถึงวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยเราจะมักนึกถึงโครงสร้างทางกายภาพ อย่างเช่นวิศวกรรมโยธาวิศวกรรมเครื่องกลวิศวกรรมไฟฟ้าแต่สำหรับวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นั้นเนี่ยเรามีระบบทางฮาร์ดแวร์ระบบทางซอฟต์แวร์ทั้งหลายเนี่ยเพื่อจะสนับสนุนให้เกิดการทำงานของโครงสร้างที่ไม่ใช่เป็นกายภาพนั่นก็คือการทำงานของข้อมูลการทำงานของข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลประมวลผลข้อมูลและที่เราได้ยินกันมากใน วันหลังๆนี้นี่ก็คือเรื่องของการสร้างความฉลาดให้กับคอมพิวเตอร์นะครับภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ของเรามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะครับเราผลิตบุคลากรด้านคอมพิวเตอร์ที่มีคุณภาพออกไปมากมายเราเป็นที่แรกที่เปิดหลักสูตรวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ทั้งในระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกเรามีความภาคภูมิใจมากนะครับที่ได้มีโอกาสดูแลทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของประเทศก็คือนิสิตมีศักยภาพสูง เราภูมิใจครับที่เป็นแหล่งดึงดูดผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ให้มาทำงานร่วมกันเพื่อผลิตผลงานทางวิชาการพัฒนาศาสตร์ด้านคอมพิวเตอร์และแน่นอนครับเพื่อช่วยพัฒนาประเทศของเรานอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถที่จะทำงานเชิงกว้างกับศาสตร์อื่นๆได้เราทำงานร่วมกับภาควิชาอื่นๆอย่างเช่นเราทำงานร่วมกับอักษรศาสตร์ที่จะพัฒนาความรู้ด้านการใช้คอมพิวเตอร์ในการวิเคราะห์ด้านภาษาเราทำงานร่วมกับคณะนิเทศศาสตร์ในการที่จะศึกษาเกี่ยวกับ New Media Social Media ข่าวสารข้อมูลเราทำงานร่วมกับคณะศิลปกรรมศาสตร์ที่จะศึกษาด้านการใช้คอมพิวเตอร์ในการอนุรักษ์วัฒนธรรมสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไม่ได้ฮะถ้าเราไม่อยู่ในมหาวิทยาลัยวิจัยที่มีขนาดใหญ่อย่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังทำงานร่วมกับภาคอุตสาหกรรมซึ่งจะเป็นโอกาสให้นิสิตของเราได้เห็นว่าการเรียนความรู้ต่างๆที่ได้ศึกษาไปนั้นสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้อย่างมีประสิทธิภาพและเหมาะสมได้อย่างไร เป้าหมายหนึ่งของประเทศเราก็คือทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงและใช้งานเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพภาควิชาของเราก็พร้อมที่สนับสนุนให้เป้าหมายนี้เป็นจริงเรามีความพร้อมที่จะส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ทั้งในระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาและในช่วงวัยอื่นๆในวัยทำงานที่จะต้องมาอัปเกรดตัวเองหรือช่วงสูงอายุ ภาควิชามีความพร้อมที่จะช่วยแก้ปัญหาที่เป็นโจทย์ท้าทายของประเทศ ไม่ว่าเป็นปัญหาสังคมผู้สูงวัย ปัญหา Cyber Security หรือการพัฒนาอื่น ๆ ที่ต้องใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็น Automation Robotics หรือการใช้ Data ให้มีประสิทธิภาพ Machine Learning การจัดการ เอ ไอ ต่าง ๆ นะครับ นอกจากนี้แล้วเรายังมุ่งที่จะพัฒนาศาสตร์ด้านคอมพิวเตอร์ แต่แน่นอนครับต้องให้การพัฒนาสอดคล้องกับความต้องการของสังคมด้วยครับ